เราต้องไปย้อนดูตั้งแต่จำนำข้าวปะ
อืม
ว่าปปชบอกแล้วบอกว่าไง
เดี๋ยว บิดผมทำไม
<laughs> อุ๊ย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 
บิดผมทำไม
เออ
มันดูหน้าหมั่นไส้ดีอะ
มันดูหน้ามันคือ
ไม่
ไม่รู้ทำไมแต่ว่ามันดูแล้วหมั่นไส้ก็ทำ
เออ
เราจะมีแผนสองทำไมคะในเมื่อเรามี perfect plan อยู่แล้ว
แล้วก็บิด
ดีใจด้วยนะคะที่ได้ซีนแต่ซีนคุณแย่มาก
<laughs> โอ้
สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าหลังจากมีความเห็นของปปชเสร็จเรียบร้อยอ่ะทางคณะกรรมการของ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยก็จะมีการพูดคุยอาจจะเป็นข้อแย้งข้อ concern ของทางปปชอ่ะแล้วถ้าสรุปมันออกมาได้เป็นกู้จริงๆอ่ะนั่นแปลว่าไอ้ข้อ concern เหล่านั้นกลายเป็นข้อ concern ที่ทางปปชรับได้แล้วปะมันจะต้องตีความว่าอย่างนั้นปะ
เราต้องไปย้อนดูตั้งแต่จำนำข้าวปะ
อืม
ว่าปปชบอกแล้วบอกว่าไง
เดี๋ยว บิดผมทำไม
<laughs> อุ๊ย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 
บิดผมทำไม
เออ
มันดูหน้าหมั่นไส้ดีอะ
มันดูหน้ามันคือ
ไม่
ไม่รู้ทำไมแต่ว่ามันดูแล้วหมั่นไส้ก็ทำ
เออ ไม่แต่ว่าคือแค่มีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าท้ายที่สุดแล้วนะไม่ได้ทำเพราะว่าก็คือแบบโอเคมันก็ไม่วิกฤตแล้วปปชไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่ามันแบบมันจะเกิดปัญหาการทุจริตอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหานั่นนู่นนี่แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยพูดมาตั้งแต่ต้นว่าคิดมาทั้งหมดดีแล้ว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือเมื่อไม่ได้ทำอ่ะไม่ใช่ว่าคุณลงปุ๊บเนี่ยคุณจะโดนแค่ว่าว้ายแต่คือมันจะโดนในลักษณะที่ว่าไหนบอกว่าคิดมาดีแล้วเพราะฉะนั้นคือถ้าคิดมาดีแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นสิ
เราแบบ rerun เลยอะตอนที่ถามว่ามีแผน B ไหมอะแล้วเขาพูดแบบว่า
ไม่ คิดมาดีแล้ว
เราจะมีทำไมในเมื่อเรามีแผนที่ perfect ขนาดนี้แล้วแบบสื่อในห้องทุกคนทำหน้าแบบ
หมอมิงมาก นายแพทย์พรหมินทร์ครับจำได้
ว้า ว กล้าเราจะมีแผนสองทำไมคะในเมื่อเรามี perfect plan อยู่แล้ว
แล้วก็บิด
ดีใจด้วยนะคะที่ได้ซีนแต่ซีนคุณแย่มาก
<laughs> โอ้